ธรรมบทภาค 5 ปาปวรรควรรณนาเรื่อง พราหมณ์ชื่อจูเรกสาฎกข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพราหมณ์ชื่อจูเรกสาฎกตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอภิทเลถะกัลยาณีเป็นต้น พราหมณ์และพราหมณีผลัดกันไปฟังธรรมความพิสดารว่าในกาลแห่งพระวิปัสสีทศพลได้มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อมหาเอกสาฎกแต่ในการนี้พราหมณ์นี้ได้เป็นพราหมณ์ชื่อจูเรกสาฎกในเมืองสาวัตถีก็ผ้าสาฎกสำหรับนุ่งของพราหมณ์นั้นได้มีผืนหนึ่งแม้ของนางพราหมณีก็ได้มีผืนหนึ่งทั้งสองคนมีผ้าผืนเดียวเท่านั้นในเวลาไปภายนอกพราหมณ์หรือพราหมณีย่อมห่มผ้าผืนนั้น ภายหลังวันหนึ่งเมื่อเขาประกาศการฟังธรรมในวิหารพราหมณ์กล่าวว่านางเขาประกาศการฟังธรรมเจ้าจะไปสู่สถานที่ฟังธรรมในกลางวันหรือกลางคืนเพราะเราทั้งสองไม่อาจไปพร้อมกันได้เพราะไม่มีผ้าห่ม พราหมณีตอบว่านายฉันจะไปในกลางวันแล้วได้ห่มผ้าสาฎกไป พราหมณ์คิดบูชาธรรมด้วยผ้าสาฎกที่ห่มอยู่ พราหมณ์ยับยั้งอยู่ในเรือนตลอดวันต่อกลางคืนจึงได้ไปนั่งฟังธรรมทางด้านพระพักตร์ของพระศาสดาครั้งนั้นปิติห้าอย่างซาบซ่านไปทั่วสรีระของพราหมณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วเขาเป็นผู้ใคร่จะบูชาพระศาสดาคิดว่าถ้าเราจะถวายผ้าสาฎกนี้ไซผ้าห่มของนางพราหมณีจักไม่มีของเราก็จักไม่มี ขณะนั้นจิตประกอบด้วยความตนีพันดวงเกิดขึ้นแล้วแก่เขาจิตประกอบด้วยศรัทธาดวงหนึ่งเกิดขึ้นอีก จิตประกอบด้วยความตนีพันดวงเกิดขึ้นครอบงำศรัทธาจิตแม้นั้นอีก ความตนีอันมีกำลังของเขาคอยกีดกันศรัทธาจิตไว้ดุจจับมัดไว้อยู่เทียวด้วยประการฉะนี้ ชนะมัจเฉรจิตด้วยศรัทธาจิตเมื่อเขากำลังคิดว่าจะถวายจักไม่ถวายดังนี้นั่นแหละ ปฐมยามล่วงไปแล้ว แต่นั้นครั้งถึงมัชฌิมยามเขาไม่อาจถวายในมัชฌิมยามแม้นั้นได้ เมื่อถึงปัจฉิมยามเขาคิดว่าเมื่อเรารบกับศรัทธาจิตและมัจเฉรจิตอยู่นั่นแลสองยามล่วงไปแล้ว มัจเฉรจิตนี้ของเรามีประมาณเท่านี้เจริญอยู่ จักไม่ให้ยกศีรษะขึ้นจากอบายสี่ เราจักถวายผ้าสาฎกละ เขาข่มความตนีตั้งพันดวงได้แล้วทำศรัทธาจิตให้เป็นปุเรจาริกถือผ้าสาฎกไปวางแทบบาทมูลของพระศาสดาได้เปล่งเสียงดังขึ้น3 ครั้งว่าข้าพเจ้าชนะแล้วข้าพเจ้าชนะแล้วเป็นต้น ทานของพราหมณ์ให้ผลทันตาเห็นพระเจ้าประเสนทิโกศล กำลังฟังธรรมได้สดับเสียงนั้นแล้วตรัสว่าพวกท่านจงไปถามพราหมณ์นั้นดูได้ยินว่าเขาชนะอะไร พราหมณ์นั้นถูกพวกราชบุรุษถามได้แจ้งความนั้น พระราชาได้สดับความนั้นแล้วทรงดำริว่าพราหมณ์ทำสิ่งที่บุคคลทำได้ยากเราจะทำการสงเคราะห์เขาจึงรับสั่งให้พระราชทานผ้าสาดกคู่หนึ่ง เขาได้ถวายผ้าแม้นั้นแด่พระตถาคตเหมือนกัน พระราชาจึงรับสั่งให้พระราชทานทำให้เป็นทวีคูณอีกคือ2คู่4คู่8คู่16คู่ เขาได้ถวายผ้าแม้เหล่านั้นแด่พระตถาคตนั่นเทียว ต่อมาพระราชารับสั่งให้พระราชทานผ้าสาดก32คู่แก่เขา พราหมณ์เพื่อจะป้องกันวาทะว่าพราหมณ์ไม่ถือเอาเพื่อตนสละผ้าที่ได้แล้วเสียสิ้น จึงถือเอาผ้าสาดก2คู่จากผ้า32คู่นั้น คือเพื่อตนคู่หนึ่งเพื่อนางพรามณีคู่หนึ่ง ได้ถวายผ้าสาดก30คู่แด่พระตถาคตทีเดียวฝ่ายพระราชาเมื่อพราหมณ์นั้นถวายถึง7ครั้ง ได้มีพระราชประสงค์จะพระราชทานอีก พราหมณ์ชื่อมหาเอกสาฎกในกาลก่อนได้ถือเอาผ้าสาดก2คู่ในจำนวน64คู่ส่วนพราหมณ์ชื่อจูเฬกสาฎกนี้ได้ถือเอาผ้าสาดก2คู่ในเวลาที่ตนได้ผ้า32คู่ พระราชาทรงบังคับพวกราชบุรุษว่าพนาย พราหมณ์ทำสิ่งที่ทำได้ยากท่านทั้งหลายพึงให้นำเอาผ้ากำพล2ผืนภายในวังของเรามา พวกราชบุรุษได้กระทำอย่างนั้น พระราชารับสั่งให้พระราชทานผ้ากำพล2ผืนมีค่า100,000แก่เขา พราหมณ์คิดว่าผ้ากำพลเหล่านี้ไม่สมควรแตะต้องที่สรีระของเรา ผ้าเหล่านั้นสมควรแก่พระพุทธศาสนาเท่านั้น เขาได้ขึงผ้ากำพลผืนหนึ่ง ทำให้เป็นเพดานไว้ เบื้องบนที่บรรทมของพระศาสดาภายในพระคันธกุฎี ขึงผืนหนึ่งทำให้เป็นเพดานในที่ทำภัตกิจของภิกษุผู้ฉันเป็นนิจในเรือนของตน ในเวลาเย็นพระราชาเสด็จไปสู่สำนักของพระศาสดาทรงจำผ้ากำพลได้แล้วทูลถามว่าใครทำการบูชาพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสตอบว่าพราหมณ์ชื่อเอกสาฎก ดังนี้แล้วทรงดำริว่า พราหมณ์เลื่อมใสในฐานะที่เราเลื่อมใสเหมือนกัน รับสั่งให้พระราชทานหมวดสี่แห่งวัตถุทุกอย่างจนถึง100แห่งวัตถุทั้งหมด ทำให้เป็นอย่างละสี่แก่พราหมณ์นั้นอย่างนี้คือช้างสี่ม้าสี่กหาปณะ 4,000 สตรีสี่ทาสีสี่บุรุษสี่บ้านสวยสี่ตำบล รีบทำกุศลมีผลดีกว่าทำช้าภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่าแม้กรรมของพราหมณ์ชื่อจูเรกสาฎกน่าอัศจรรย์ชั่วครู่เดียวเท่านั้นเขาได้หมวดสี่แห่งวัตถุทุกอย่างกรรมงามอันเขาทำในที่เป็นเนื้อนาในบัดนี้นั่นแหละให้ผลในวันนี้ทีเดียว พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้เธอทั้งหลายนั่งสนทนากันด้วยคาถาอะไรเล่า เมื่อภิกษุกราบทูลว่าด้วยคาถาชื่อนี้พระเจ้าข้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายถ้าเอกสาฎกนี้จักได้อาจเพื่อถวายแก่เราในปฐมยามไซ เขาจักได้สรรพวัตถุอย่างละ16ถ้าจักได้ อาจถวายในมัชฌิมยามไซเขาจักได้สรรพวัตถุอย่างละ8แต่เพราะถวายในเวลาจวนใกล้รุ่งเขาจึงได้สรรพวัตถุอย่างละ4แท้จริงกรรมงามอันบุคคลผู้เมื่อกระทำไม่ให้จิตที่เกิดขึ้นเสื่อมเสียควรทำในทันทีนั้นเอง ด้วยว่ากุศลที่บุคคลทำช้าเมื่อให้สมบัติย่อมให้ช้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพึงทำกรรมงามในลำดับแห่งจิตตุปบาททีเดียว เมื่อทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่าบุคคลพึงรีบขวนขวายในความดีพึงห้ามจิตเสียจากความชั่วเพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ใจจะยินดีในความชั่ว แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอภิทเลถะความว่าพึงทำด่วนๆคือเร็วๆจริงอยู่คฤหัสถ์เมื่อจิตเกิดขึ้นว่าจักทำกุศลบางอย่างในกุศลทานทั้งหลายมีถวายสลากภัตเป็นต้นควรทำไวๆทีเดียวด้วยคิดว่าเราจะทำก่อนเราจะทำก่อนโดยประการที่ชนเราอื่นจะไม่ได้โอกาสฉะนั้นหรือบรรพชิตเมื่อทำวัดทั้งหลายมีอุปชายวัตรเป็นต้นไม่ให้โอกาสแก่ผู้อื่นควรทำเร็วๆทีเดียวได้คิดว่าเราจะทำก่อนเราจะทำก่อนสองบทว่าปาปาจิตตังความว่าก็บุคคลพึงห้ามจิตจากบาปกรรมมีกายทุจริตเป็นต้นหรือจากอกุศลจิตตุปบาทในที่ทุกสถาน สองบทว่าทันทังหิกโรโตความว่าก็ผู้ใดคิดอยู่อย่างนี้ว่าเราจักให้จักทำผลนี้จักสำเร็จแก่เราหรือไม่ ชื่อว่าทำบุญช้าอยู่ เหมือนบุคคลเดินทางลื่น ความชั่วของบุคคลนั้นย่อมได้โอกาส เหมือนมัจเจรจิตพันดวงของพราหมณ์ชื่อเอกสาฎกฉะนั้น เมื่อเช่นนั้น ใจเขาย่อมยินดีในความชั่ว เพราะว่าในเวลาที่ทำกุศลกรรมเท่านั้น จิตย่อมยินดีในกุศลกรรม พ้นจากนั้นแล้วย่อมนำไปสู่ความชั่วได้แท้ ในการจบคาถาชนเป็นอันมาก ได้บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่องพราหมณ์ชื่อจูเฬกสาฎกจบ